และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับที่เห็นเป็นเนินๆข้างหน้านั่นนะฮะ อันนั้นคือจุดที่ตั้งของ พระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ซึ่งเป็นพระที่นั่ง ที่ตั้งคร่อมกำแพงวังนะฮะ ซึ่งพระที่นั่งองค์เนี่ยเป็นพระที่นั่ง3ชั้นนะครับ อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอกนะครับผมสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองพ.ศ. 2175 ก็คือสร้างรุ่นราวคราวเดียวกันกับพระที่นั่ง สุริยะอมรินทร์นั่นแหละฮะ ซึ่งพระที่นั่งองค์เนี่ยตรงฐานด้านล่างยังพอเห็นลวดลายปูนปั้น รูปครุฑอยู่ด้วยนะ แรกเริ่มอาจจะมีเห็นนิดเดียวแหละแต่ว่ากรมศิลป์อาจจะมาทำเพิ่มอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ต้อง ใช้ จินตนาการนิดนึงนะถึงจะมองออกว่าเป็นครุฑนะ <laughs> พระที่นั่งพระองค์นี้เนี่ยครับผมแรกเริ่มสร้างเนี่ย มีชื่อว่าพระราชทานชื่อว่าพระที่นั่ง สิริยโสธรมหาพิมานบรรยงนะฮะ พระเจ้าปราสาททองพระราชทานนามนี้ให้นะครับ สิริยโสธรมหาพิมานบรรยงนะฮะ ก็ พอตั้งชื่อพระนามนี้เสร็จเนี่ย พระเจ้าปราสาททองก็ ทรงพระสุบินทรงฝันนะฮะ ว่า เสด็จพระอมรินทราธิราชเนี่ย ไม่แน่ใจว่าพระอินทร์หรือเปล่านะ <coughs> เสด็จลงมาหาพระองค์นะครับ แล้วก็มาตรัสสั่งให้พระองค์เนี่ย ตั้งจักรพยุหะ แล้วก็หายไป นะ พอ พระองค์ตื่นมาเนี่ยก็ นี่ <laughs> นอกเรื่องนิดนึง นี่ฮะครุฑ ซึ่งตรงฐานพระที่นั่งฝั่งนู้นก็ยังมีอยู่นะ เนี่ยฮะครุฑนะครับ แล้วที่ผมบอกว่าเป็น พระที่นั่งที่ตั้งค่อมกำแพงเนี่ย ฮะตั้งค่อมแนวกำแพงเลยนะครับ แนวกำแพงวังจะมาจากตรงนู้นแล้วก็ ยาวไปทางด้านนู้นนะฮะ นี่ แนวกำแพงอยู่นี่ครับตรงประตู เนี่ย ถ้าเรามองไปตรงนู้นจะเห็นแนวประตูวังโบราณอยู่นะฮะ ในกล้องเห็นไหม ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับเนี่ยแนวประตูนะฮะก็คือแนวกำแพงวังนั่นแหละยาวปึ๊ดมาถึงมาตรงนี้เลย เนี่ยมาแนวนี้เลย นะครับมาต่อเรื่องชื่อนะฮะ <coughs> พอพระอินทร์เนี่ย เสด็จมาเข้าฝันให้พระองค์ตั้งจักรพยุหะเนี่ยพระองค์ก็ตื่น แล้วพอ มาว่าราชการเนี่ยก็ เสด็จให้ โหราจารย์เนี่ยพระโหราธิบดีเนี่ยทำนายฝันพระองค์ก็เล่าฝันให้ฟังอะไรเงี้ย พระราชครูปโรหิตเนี่ยท่านก็ กราบทูลว่าพระนามที่นั่งที่ชื่อว่าสิริยโสธรมหาพิมานบรรยงเนี่ยฮะ มันไม่ต้องนามไม่ถูกต้องอะไรประมาณนั้น เสด็จพระอมรินทราเนี่ยจึงลงมาบอกให้ตั้งจักรพยุหะ ซึ่งจักรพยุหะนะครับ เป็นที่ตั้งใหญ่ในมหาพิชัยสงคราม นะ จึงขอให้นำนามนำชื่อของจักรเนี่ยจักรพยุหะเนี่ย มาตั้งเป็นชื่อของพระมหาปราสาทนะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์มหาปราสาทนะฮะ ลักษณะของปราสาทเนี่ยเป็นโถงนะครับแล้วก็สูง3ชั้นนะฮะเป็นที่สำหรับทอดพระเนตรนะครับกระบวนมหรสพและการยกทัพพยุหยาตราหรือการซ้อมรบหรือพิธีอะไรก็แล้วแต่ จากทางท้องสนามหลวงตรงเนี้ยฮะ เนี่ยผ่านไปทางด้านนู้นเนี่ยฮะ ตรงนั้นคือวัดธรรมิกราชนะ ตรงเนี้ย จะเป็นแนวท้องสนามหลวง ทุ่งพระเมรุนู่นนี่นั่นยาวไปถึงตรงอนุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทองปัจจุบันนี้นะฮะ ก็จะมีขบวนแห่หรืออะไรก็แล้วแต่หรือทำหรือซ้อมรบหรืออะไรก็ได้ตรงเนี้ยพระที่นั่งองค์นี้ก็จะใช้ เป็นที่ประทับ ในการทอดพระเนตร พระราชพิธีต่างๆนะครับ
ส่วนอาคารตรงนี้นะครับเป็นอาคารที่ประกอบ เป็นส่วนหนึ่งของพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์นะฮะ พระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์นะครับผมเป็นปราสาทมียอดมณฑปยอดเดียวนะครับมีมุกซ้อน4ด้าน แต่ด้านตะวันออกกับด้านตะวันตกนะฮะจะมีมุกสั้นซ้อน2ชั้นนะฮะด้านเหนือด้านใต้มีมุกซ้อน4ชั้นเป็นมุกยาวมาจรดประตูเหนือใต้เลย ผนังปราสาทไม่มีนะครับเป็นผนังเป็นเสารับเครื่องบนแล้วก็เปิดผนังโล่งเลยนะฮะอยู่บนกำแพงพระราชวังนะครับ เป็นปราสาท3ชั้นชั้นล่างสำหรับข้าทูลละอองธุลีพระบาทเข้าเฝ้า ชั้นกลางสำหรับ ฝ่ายในนะฮะเข้าเฝ้านะครับผม ส่วน ตรงกลางจตุรมุขชั้นบนนะฮะเป็นที่ตั้งพระแท่นประทับทอดพระเนตรกระบวนแห่ต่างๆนะฮะ และในปีพ.ศ. 2181 พระเจ้าปราสาททองนะครับโปรดเกล้าให้ใช้พื้นที่รอบๆบริเวณพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์เนี่ยทำพิธีลบศักราชนะฮะ แล้วก็พ.ศ. 2199 พระนารายณ์นะครับบุกมาจากวังหน้า มาทำสงครามนะฮะกับพระศรีสุธรรมราชาเพื่อ ยึดอำนาจนะครับก็ใช้พระที่นั่งองค์นี้นะฮะเป็นฐานบัญชาการรบนะครับ และพ.ศ. 2278 พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับโปรดให้ใช้พระที่นั่งพระองค์นี้ประดิษฐานพระบรมโกศของกรมหลวงโยธาเทพนะครับ สำหรับรูปปั้นครุฑที่ฐานพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์เนี่ยครับผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูปปั้น ครุฑยุดนาคนะครับเพราะว่าเคยปรากฏหลักฐานว่าพระที่นั่งก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างเบญจรัตน์มหาปราสาทเนี่ยครับ เป็นฐาน2ชั้นก็เคยทำฐานเป็นรูปครุฑยุดเป็นรูปครุฑเหมือนกันนะครับ จึงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นครุฑยุดนาคนะฮะ